แล้วพาไปต่อเรื่องราวของละครนะคะ รักคุณเท่าฟ้าคุณหน่อยบุษกรเป็นผู้จัดค่ะเรื่องนี้เคนธีรเดชมาเป็นพระเอก แล้วก็มีดาราคนอื่นอีกเยอะเลยค่ะ
ได้ฤกษ์ดีบวงสรวงละครเรื่องแรกของตัวเองสักทีค่ะ ผู้จัดมือใหม่หน่อยบุษกรกับละครรักคุณเท่าฟ้า ที่ได้พระเอกในชีวิตจริงเคนธีรเดชมาประกบซุปตาสุดฮอตทั้งชมพู่อารยา พลอยเชอร์มานและ cherry khemupsorn โดยผู้จัดหน่อยก็เผยว่าทุ่มเทและคาดหวังกับละครเรื่องแรกไม่น้อย แต่ก็ยังเบาใจที่ไม่ต้องทำงานอย่างโดดเดี่ยว เพราะคุณสามีสุดที่รักมาช่วยดูแลอีกแรงค่ะ
ก็ช่วยกันคิดช่วยกันในในขั้นตอนก่อนที่จะเริ่มงานอย่างเงี้ยฮะก็จะก็จะคุยกันเยอะ แต่พอวันที่ไปถ่ายก็เป็นนักแสดงครับ
อยากให้ให้ทุกคนชมอะค่ะ เพราะว่าอย่างแรกเลยก็คือเป็นเรื่องแรกของเรา เราก็มีความตั้งใจที่จะจะจะเล่าเรื่องนี้เรื่องเรื่องรักคุณเท่าฟ้า แล้วก็หลายอย่างอะ location เราก็พยายามหา location ที่มีความหลากหลาย แล้วก็แตกต่างกันไป หลาย location ก็ยากอยู่อย่างพี่เคนเป็นกัปตันเงี้ยก็ต้องมาถ่ายบนเครื่องบิน ซึ่ง มันยากอะแล้วมันก็แพงด้วยนะ